อะไรเนี่ยใครเอาป้ายอะไรมาไว้ตรงนี้เอ่ย อะไรอะไรกระเพราสะใจเชิญด้านในค่ะ อะไรอร่อยที่สุดครับร้านนี้
อือหือทุกอย่างอะ
ทุกอย่างแม่ค้า
นะคะ
แม่ค้าอร่อยที่สุด
ต้องเจ้าของร้านดีกว่าอร่อยที่สุด
พูดผิดนะครับคือถ้าเจ้าของร้านก็คือเป็นพี่ฮอสเซียนะพี่ประกอบนะ
อ่าพี่ฮอสเซียใช่
ไม่อยู่นะทำไมไม่ ทำไม นะพูดเล่นเขาติดธุระนะอย่าเวอร์อย่าเวอร์เดี๋ยวผมสั่งหน่อยครับอันนี้
อืม ติดธุระค่ะ
มีอะไรที่น่ากินบ้างครับเห็นเขาบอกว่ามีกะเพราดิดอาว
ก็จะลอง วากิวอะไรก็ได้
กะเพราวากริว
วากิวนะคะ
ครับหนึ่งจาน
เอาเผ็ดขนาดไหนคะ เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากแบบสะใจ
หน้าตาดีผมกินแบบเด็กอ่อนครับ เพราะหน้าตาอ่อนอยู่เอาเผ็ดกลางๆพอครับ
<laughs> เผ็ดกลางๆนะคะ
ครับ ราดข้าวนะครับ
ค่ะช่วงนี้ยังมีโปรอยู่ฟรีไข่ดาวนะคะ
อ๋อพี่ไข่ดาวปลาโทเอาครับเอา เขาแถมเปลือกไข่หรือว่าก็แถมเนื้อไข่ครับ
<laughs>
แถมเนื้อใช่ไหมครับนึกว่าแถมเปลือก
จะเอาแบบไหนก็ได้เดี๋ยวจัดให้
ได้เดี๋ยวจัดให้นะจะกินเปลือกก็ได้ครับเปลือกทอดกรอบก็มีนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณสวนตุงนะครับนะก็มาอยู่ที่ร้านกระเพราสะใจเห็นไหม ก็เป็นร้านของพี่ฮอสเซียครับแต่ว่าพี่เขาไม่อยู่นะครับก็วันนี้ก็ถือว่ามาอุดหนุนกันดีกว่านะครับจริงๆมีหลายร้านมากเลย ร้านน้ำก็มีข้างๆนะครับนะแต่วันนี้ไฮไลท์คือร้านครับจะว่าแวกไม่ได้ครับร้านน้ำมีขนาบเลยอ่ะดูดิ กินร้านไหนอ่ะสังเกตที่คนสังเกตที่ลูกค้านะครับให้เราสังเกตลูกค้าและคนมาสั่งเนี่ย ช่วงพักพอดีเลยคนมาสั่งกันเยอะเลยนะตายละ ร้านน้ำร้านนี้ดูน่าสนใจเอ้ยเรามาผิดร้านเราต้องมาร้านนี้กลับมาเอาสมาธิมาอยู่ร้านนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปสั่งกะเพราเนื้อวากิวครับก็เดี๋ยวรอชมนะครับว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่น่าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เอาหมดในรูปเลยนะครับ190 ถึง 300ใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห มีร้อยระดับผมตกลงทำให้190หรือ300ครับเนี่ย
190ค่ะ300นั่นคือเป็นแบบ เฉพาะกับข้าวค่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือว่าอุดหนุนครับต้องกินแบบนี้ครับมาบักอำแน่ทัวร์นะครับรับรองว่าจานต่ำกว่าจริงๆกินจานเป็นพันนะแต่190ไม่ค่อยกินนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเลี้ยงน้ำน้องๆกันแล้วกันครับไปมาก็วอกแวกกลับมาร้านน้ำนี่แหละ <laughs> สั่งน้ำก่อน อันนี้น้ำอะไรอร่อยที่สุดครับ ถามตัวเองนะครับก็ตอบให้ฟังก็เป็นน้ำ น้ำสีชมพูก็น่าจะเป็น นมเย็น <laughs> ไปแล้วเว้ย ได้ทีนะครับ เข้าไปข้างในร้านก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเขาทำผัดกะเพราก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาสั่งน้ำอีกทีนะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในตรงนี้นั่งข้างในใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ดูหลังร้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อยากดูมากเลย แม่ค้า เอาควันไฟเป่าเขาหน้า พูดเล่นเขาก็ทำท่อออกไปข้างนอกครับนะ อ่ะวันนี้เป็นพ่อครัวนะครับ ก็มาอยู่ในร้านเลย
ค่ะเข้ามาในร้านเลยก็ได้
ปกติข้าวเปล่านี่จานละ180เนื้อจานละ10 บาทเป็น190ใช่ไหมครับ มากวนประสาทเขานะครับ
มากวนประสาทนะคะ
เออใช่แล้ว
เดี๋ยวคนขายคนผัดเดี๋ยวจะ
อ่ะมาแล้ว190กินก่อน พอกินเสร็จแล้วก็ โกยอ้าวเลย
มาแล้วค่ะวากิว
วากิวนะ
ค่ะ ดูโฉมหน้าตา
ไหนเหมือนในรูปไปเราต้องเช็คก่อน
เหมือน <laughs> อร่อยกว่าในรูปสวยกว่าค่ะ
อร่อยกว่าในรูป สวยกว่าในรูปจริงด้วย บอกว่าวันนี้ผมมาบอกให้พี่ ฮาเซียเอาพรีเซนเตอร์มาพี่ฮาเซียไม่ยอมเอามาเดี๋ยว ระดับอันนี้โทรมานี่ต้องมีพรีเซนเตอร์อยู่หน้าร้านนะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกินก่อนนะครับ นะขี้โม้ให้ฟังก่อนว่ามาทำอะไรที่เชียงรายนะครับนะอันนี้คือผมมาด้วยความรักการไม่โทรแจ้งครับเพราะว่าเป็นคนแบบเนี้ยนะ อยู่ในแบบว่าอยู่ในอากาศอยากจะโผล่ที่ไหนก็โผล่นะครับเดี๋ยวรอชมบรรยากาศการกินกะเพราสะใจนะครับ โอ้โหมีน้ำฟรีด้วยเปลี่ยนใจแล้วเมื่อกี้จะซื้อน้ำมะพร้าวปรากฏว่าคิวยาวครับพูดเบาๆกันแต่โดนด่ามีร้านน้ำของร้านใกล้ๆครับ เดี๋ยวเขาคงไม่เข้ามาดูคลิปเราหรอกนะ <laughs> กินน้ำฟรีซะเลยนะครับเป็นน้ำเปล่านะ กินน้ำก่อนครับเพราะว่าคอแห้งรู้สึกว่าโมมากไปหน่อย เรียกพี่ดีกว่า หวานช่วยหยิบแก้ว
เดี๋ยวร้านใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
ขอหยิบแก้วออกให้ผมอันนะครับ โอเค
เดี๋ยวนะคะ
เรียกลูกค้า
เดี๋ยวรับออเดอร์นะคะ
ทำไมลูกค้าเต็มร้านเลยอ่ะครับเอาเลยครับ กดน้ำไม่ได้ด้วยเนี่ย บริการตัวเองนะครับ
ขอโทษนะคะพี่ฮันเน่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ติดตามเพจพี่วันนี้เจอตัวจริง
ขอบคุณครับ นะครับหน้าตาทุเรศกว่าในคลิปไหมครับ
<laughs> ไม่ค่ะหล่อมาเลย
สาธุเอากินอะไรวันนี้กินอะไรกินฟรีครับ <laughs> กินอะไรกะเพราไหมเลี้ยงเลย
ไม่เจอพี่ฮันเน่ไม่คิดว่าจะเหมือนไว้ติดตามดูทุกคลิปเลยค่ะ
ขอทายหน่อยนะครับ อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปด้วยกันก็ได้นะครับ
ได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ
วันถึงต้องหน่อยนะครับ ถือแค่นี้ก็พอครับ
ค่ะ ถ่ายของหนูเนาะ
ถ่ายกับผม มีไงเพื่อนเสียนี่ได้ลูกค้านะเนี่ยลูกค้ามาอันนี้คือแฟนคลับนะครับ
โอเค แป๊บนึงนะคะขอถุงมือแป๊บนึง
ได้ครับ ครับได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสนใจกินกะเพราฟรีครับเลี้ยงเลยวันนี้ตั้งใจอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดใครมาร้านเลี้ยงฟรีถ้ารู้จักกันเอาไหม
ค่ะ อ๋อ แล้ว แล้วพี่ฮันเน่ไปทำคลิปที่ไหนต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวจะกลับแม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อน่าจะมีน้องมดมาด้วยเนาะชอบดู
วันนี้ อ๋อแสดงว่าดูน้องมดด้วยนะ
ใช่ค่ะชอบดูน้องมดน้องมดตลกดีน่ารักด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับนะทักทายได้ครับ โอเคครับนะ ไปกินกะเพราต่อครับได้น้ำมาครึ่งแก้วแล้วดีใจจังเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งก้อนอย่างนะพี่เสีย นี่ใครมาวันนี้มาเจอผมเลี้ยงฟรีหมดแล้วถ้าเกิดรู้จักกันนะเดี๋ยวใครเข้ามาทักละลูกค้ามีละ <laughs> ลูกค้ามีทำมีในร้านนะดูก่อนเดี๋ยวโดนเลี้ยงฟรีเอาเงียบๆก่อนนะครับจาน190เนี่ยจานนี้ โอเค เดี๋ยวสวัสดีก่อนนะครับนี่ตั้งกล้องไว้แล้วโหขาตั้งกล้องผมนี่รู้สึกว่าฟินมากเลยครับตั้งไกลได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้นะครับโทษทีนะ สวัสดีครับ ก็ มาทักทาย ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมช่องอันเน่เดอะจังเกิลนะครับพอดีว่า อยู่บนเส้นทางเดินทางเลยไม่ได้ถ่ายคลิปที่เป็นเรื่องราวการเดินทางในช่องอันแน่ทัวร์แต่ว่าอยากจะมาอุดหนุนพี่ฮอสเซียครับเพราะว่าเห็นเปิดร้านใหม่ก็คุยกันทางโทรศัพท์ว่าจะมา อุดหนุนแล้วก็จะมาเป็นลูกค้านะครับแต่ว่าไม่เจอพี่เขาแล้วก็ไม่ได้บอกเขาอย่างเป็นทางการ นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยการโปรโมทร้านค้าดีกว่านะครับเดี๋ยวก็จะลง คลิปในช่องIn the Jungle นะครับเป็นคลิป Vlog ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ โพสต์รูปผ่านเพจให้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาสนใจหรือว่าอยากจะมาชิมมาทานยังไงก็ เดี๋ยว ลองดูนะครับนะรสชาติอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะครับแต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ย ได้มาแค่นี้เอง เรื่องคือไม่ถนัดไงนะเดี๋ยวค่อยไปเติมใหม่นะครับน้ำฟรีนะครับ อ่ะกะเพราเนื้อวากิว อะไรที่แพงที่สุดจัดมาผมชอบเนี่ยนะถูกๆไม่กินผมไม่ชอบกินของแพง หลังกล้องนี่กินมาม่าทุกคลิปนะทุกคนคงรู้อยู่นะ ไข่ดาวฟรีเถอะบอกเอาแต่เปลือก นี่ เนื้อวากิวมันเป็นยังไง เนื้อนุ่มมากเลย หอมกะเพรา กะเพราปลา อร่อยครับกะเพราอร่อย หอมกะเพรามากเลยแล้วก็ผัดแห้งนะครับคือเขาจะผัดแห้งๆครับนะอร่อยมากดูนี่ข้าวหนึ่งคำดูกะเพราหนึ่งคำ ลูกค้าเยอะนะครับนะผมเป็นตัวนำโชคนะไปร้านไหนเดี๋ยวลูกค้าเข้าเต็ม พี่ก็เสียปกติผมคิดค่าโฆษณานะสำหรับพี่ก็เสียผมไม่คิดหนัก อร่อยครับอร่อยจริงพี่เสีย ผ่าน190ไม่อร่อยมันจะพูดยังไงแล้วนะ อร่อยนะครับกะเพราเนื้อวากิว นะเดี๋ยวจะติ๊บแม่ค้าด้วยหลังไมค์นะ บริการดีมีติ๊บมาอยู่กับผมไม่ต้องกลัว เด็กๆถึงชอบดูว่าแล้วก็เด็กๆถึงโทรหาเอ้ยไม่ใช่ดิ เพื่อนถึงชอบดู อร่อยมาก นะครับก็ขึ้นมาหาเพื่อนๆใน เชียงรายดูเนื้อมั่งให้เห็นแต่ข้าวเปล่าเดี๋ยวเรียกว่าผมกินข้าวเปล่านี่เนื้ออยู่ฝั่งนี้กดเนื้อไปหมดแล้วกดแล้วกินข้าวตามหลัง นำมาหาเพื่อนในเชียงรายพอดีว่า บางท่านก็ติดงานบางท่านก็ ไม่ติดงานก็เลยไม่ได้อยู่เยอะแต่ว่าผมมีแผนการเดินทางมาถ่ายคลิปนะครับแต่ยังไม่บอกเป็นใครเดี๋ยวรอชมในคลิปนะครับ ตอนนี้คือ คลิปในแม่ฮ่องสอนก็ยังมีอยู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวการเดินทางในโซนตะเข็บชายแดนแม่ฮ่องสอนแล้วแหละแต่ก็อยู่แถวชายแดนไทยเมียนมาอยู่นะ จะไปเที่ยวแม่สายก่อนนะครับ ไปส่ง อะไรสักอย่างแหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วกลับมาสอน ใครทักผมนะเรื่องฟรีหมดเอาเรื่องจริงเลย น้องคนที่ไม่เอาใช่ไหมถ้าน้องคนที่เอานะ จัดเลยกะเพราวากิว190จิ๊บจิ๊บ มีคนมองนะแต่ไม่ทักถ้าทักมาพี่แน่ขอถ่ายรูปด้วยครับจัดไปกะเพราฟรีทั้งโต๊ะ ลูกค้า ร้านเริ่มมากินตอนเที่ยงอ่ะลูกค้าเข้าร้านเต็มมาเลย เอาสิ เดี๋ยวใครเข้ามาทักเป็นเรื่องแน่ เดี๋ยวเขามาทักหลังปิดกล้องไปไม่จ่ายนะต้องทักตอนเปิดกล้องนะ <laughs> เบอร์ไหม190เดี๋ยวกินยันใบตองเลยด้วย กะเพราสดใจของนี้อยู่ที่สวนตุงครับอยู่ในใจกลางเมืองเชียงราย ใกล้กับอาชีวะอะไรสักอย่างนะครับพอดีผมหาที่จอดรถไม่ได้ผมก็เลยจอดรถแถวๆโซนนู้นที่จอดได้แล้วก็เดินมานิดเดียว ครับเห็นป้ายชัดเจนครับก็อยู่ในซุ้มอย่างที่เห็นนะครับ
ที่หน้ากาลา
หมดจนได้อ่ะ ของดีจริง มากินแล้วไม่โทรบอกดีไม่เชื่อได้กลัวพี่เขาไม่เก็บตังค์ไงเลยต้องมาแบบไม่ให้เขารู้ตัว งา หมดยันทึก นะโปรเจกต์ข้าววันละมื้อผ่านพ้นไปได้ดี ก็เดี๋ยว ล่ำลากันเลยดีกว่าที่เชียงรายครับผมจะกลับสู่เส้นทางทาง อ้อมทุ่งนะครับ ไปแม่สาย ออกฝาง แค่นั้นเลย เดี๋ยวเจอกัน คุ้มมากน้ำยังหมดเลยโอเคไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมครับไปแล้วครับ ฝากร้านกระเพราสะใจให้พี่เซลด้วยนะครับไปละ